ขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นเด้อครับ ฝากช่างบ้านๆจักคนเด้อครับผม พอมีโฆษณาเข้าก็ฝากดูนิดนึง พอช่างมีทุนไปต่อหารถถูกๆให้พี่ให้น้องครับ
อ่าสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง ช่างหนุ่มเด้อจ้ะ มาก็เย็นๆหน่อยจ้า หกโมงกว่าละ รีบหน่อยครับผมเดี๋ยวค่ำก่อน อ่าก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ว่าฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามนั่นแหละจ้าเผื่อมีรถ ใหม่ๆหรือถูกอกถูกใจใครบ้างก็จะมาแจ้งเตือนครับผม ก็มีถูกบ้างแพงบ้าง เก่าบ้างใหม่บ้างเด้อครับผมจะเป็นความหลากหลายจักหน่อย ถ้าสนใจรถจริงๆก็วิดีโอคอลได้ครับผมช่องทางติดต่อกับทางไลน์ทางอะไรที่เบอร์ที่ให้ไปนี่แหละจ้า รถทุกคันจัดส่งได้เด้อครับผม อ่าพอดีวันนี้ได้เข้ามาเพิ่มคันนึงแหละครับผมก็เลยแถมที่เหลือด้วย อ่าตัวนี้เป็นของ น้องแมนอาหารทะเลเด้อครับผมพี่น้อง รถ Pcx ครับผมปียี่สิบเอ็ดครับผมรถสองปีครับผม อ่าน้องมันไม่ค่อยได้ขึ้นจ้ะอ่ะน้องไม่ค่อยได้ขึ้นอ่าก็เลยมาฝากขาย รถสองปีเพิ่งหมดงวดอ่าหมดงวดได้เล่มได้อะไรมาแล้วอ่าก็เลยมาฝากขายครับผมรถวิ่ง สองพัน กว่าโลครับ อะไรเดิมมีให้ทุกชิ้นเด้อครับผม มีทุกชิ้นเลยอ่าถ้าชอบถ้าอะไรก็ ถ้าพร้อมก็ทักมาได้ครับผม รถสวยครับผม ไม่มีตำหนิไม่มีเฉียวไม่มีชนไม่มีสะกิดสะเกาอะไรเลยเด้อครับผม เดี๋ยวพาไปดูรอบๆ ตัวนี้สภาพ รถ สองพัน โลนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูกิโลนิดนึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม กิโล ตัวนี้ไฟสวยมากครับ เครื่องนิ่มๆเครื่องนิ่งๆเลยเด้อครับเพราะว่ารถน่ะ สองพัน โลยังไม่เคยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยจ้ะ เขาบอก หกพัน โล ไฟฟืนไฟสวยเด้อไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยเลยเด้อครับผม ถ้าใครหาอยู่ครับผม น้องเขาก็แต่งมานิดหน่อยนี่ใส่แฮนด์มงกุฎใส่อะไรก็ว่ากันไปอะไรเดิมมีครบทุกชิ้นเด้อครับ ปั๊มเบรกแลมโบ ใส่น็อตทองใส่ มือเบรกมืออะไรครับผมตรงรุ่นเขานั่นแหละครับผม งานก็น่าจะเป็นก๊อปเกรดดีหน่อยเพราะว่าของแท้ก็เป็นหมื่นครับอันนี้ก็น่าจะพันกว่าบาทอะไรประมาณนี้เลย ของเดิมมีให้ทุกชิ้นครับผมแล้วก็มีโช้คที่แต่งมาที่เหลือแต่งแต่งหน่อยเป็นโช้คโช้คเดิมก็มีเด้อครับผม ขาตั้งชุบนี่มันเป็นตัวสั่น อ่า ก็ประมาณนี้ครับผมดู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 โดยรวมก่อนละกันครับผม ท่อเป็นท่อแต่งเด้อจ้ะของเชนสปีด เกือบคาบงคาบอน ก็แต่งสวยงามเฉยๆจ้ะไม่ได้ไล่คางไม่ได้ไม่ได้แกะเครื่องอะไรเลยสักอย่างเด้อ เปลี่ยนเบาะมาเปลี่ยนเบาะเปลี่ยนท่อเปลี่ยนครอบ เครื่องแล้วก็โช้ค เขามีล้อเล็กอยู่เด้ออยู่ในบ้านผมครับผมเป็นเป็นถ้าอยากได้ล้อซี่ลวดผมมีดุมมีมีล้อแถมให้ครับผม จ้ะ ริ้วรอยไม่มีเด้อครับ ข้างล่าง ไม่มีริ้วรอยไม่มีเฉียวไม่มีชนเด้อครับผม น้องเขาก็ซื้อมาแล้วก็ตาม ตามกระแสแหละจ้ะ ตามซื้อมาใช่ตามกระแสว่าเออรถมันน่าใช่เนาะ ราคาก็เอาเรื่องอยู่ครับผมคันนี้ ถ้าความนิดนึงเด้อรุ่นนี้เขาขายในกลุ่มนะจะประมาณ เก้าหมื่น แปดหมื่นห้า หรือบวกลบนิดหน่อยจ้ะ เขาขายกันในกลุ่มแต่ว่าอันนี้รถมัน มัน สองพัน กิโลเด้อครับ สองพัน กิโล ก็เลยมานำเสนอพี่ๆน้องๆ เผื่อสนใจเผื่อเอออยากได้รถใหม่อยู่แล้ว เดี๋ยวผมให้ดูเอกสารนิดนึงนี่เด้อนี่ ให้ดูเร็วไม่ได้ให้ให้ดูนานไม่ได้เด้อครับผมมันผิดกฎครับผม จากมือมือเดียวมือหนึ่งครับผมชื่อเป็นชื่อแฟนน้องแมนอาหารทะเล รถปียี่สิบเอ็ดในเหลี่ยมจ้ะ แล้วก็ ภาษีหกแปดครับผม นี่เด้อภาษีหกแปด หกแปดครับผม ประมาณนี้ จ้ะ ครับผมถ้าสนใจอ่าอยากได้รถใหม่รถอะไรก็อันนี้ก็เป็นทางเลือกเด้อ น้องเขาบอกตอนซื้อมือหนึ่งตอนนั้นแสนประมาณแสนเกือบแสนสองครับผม น้องเขาผ่อนงวดนะผ่อนเนาะมันเป็นรถเงินผ่อนจ้ะ ตกไปประมาณแสนหกกว่าๆยังไม่รวมตกแต่งนะจ้ะ น้องเขาเปิดราคาไม่สูงเกินครับประมาณครึ่งหนึ่ง ของราคาที่ผ่อนไปนะจ๊ะ วิ่ง สองพัน โลลองบวกลบคูณหารดูเด้อจ้ะ น้องเขาขอ แปดหมื่นห้าพัน ครับผม ถ้าเผื่อมีพี่น้องสนใจก็ ทักได้ถามได้เด้ออะไรเดิมมีให้ทุกชิ้น ครับผมแล้วก็มีล้อให้อีกชุดหนึ่ง รถไม่มีตำหนิครับผมไม่ได้แต่งเครื่องไม่ได้ไล่คางไม่ได้อะไรเด้อ เนี่ย เครื่องไม่ได้ทำไมเด้อครับผม เผื่อมีพี่น้องสนใจ หาใช้งานครับผมรถสวยๆครับรถสวยๆ ชอบหรือพร้อมยังไงก็ทักมาได้ถามได้ครับผม ตัวนี้ จ้ะผ่อนแสนหก น้องเขาขอแปดหมื่นห้าเงินสดก็ เขาบอกแสนเกือบแสนสองอะไรประมาณนั่นแหละครับผมทางเงินสด มันมีหลายโฉมเด้อครับหลายราคาเก้าหมื่นกว่าแสนเอ็ดแสนสองแสนสามแสนสี่อะไรประมาณนี่แหละ ผมผมก็รายละเอียดยิบย่อยผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยแม่นครับผมน้องผมก็เอาตามที่น้องเขาบอกที่แจ้งมาเด้อผิดพลาดประการไหนก็ก็ว่ากันไปแต่ว่าขายราคาแค่นี้ ครับ จ้ะเผื่อพี่น้องสนใจก็ทักได้ถามได้ครับผมเบาะเดิมอะไรก็มีเด้อ ข้างในข้างในแล้วเปิดข้างในให้ดู ผมฉีดน้ำเด้อครับผม ฉีดน้ำเลย ห้าสิบกิโลเมตรต่อลิตร ก็เดิมๆจ้ะเดิมๆฉีดฉีดน้ำให้ น้องเขาก็จอดฝุ่นนะจ๊ะ อ่ะโอเค เผื่อมีพี่น้องสนใจก็ทักได้ถามได้จ้า รถสวยๆไม่หน่อยๆเหมือนมือหนึ่งนะจ๊ะ เอ่อไอ้รถพวกนี้เขาไม่ค่อยขายสดครับส่วนมากเขาจะผ่อนเนาะ ไปถามซื้อสดเขาก็ไม่ค่อยขายนะครับผม อ่าไงก็แจ้งมาได้ถามมาได้จ้า อ่าประมาณนี้เด้อครับผมแล้วก็ฝากเร็วๆหน่อยเด้อครับผมแจ้งราคาที่เฉยครับผม อยู่บล็อกอยู่บล็อกหมื่นแปดพันห้าครับผมรถจัดใหม่จ้ามีแค่เล่มเด้อครับผม คันนี้เวฟร้อยนี่ก็จัดใหม่จะหมื่นหกจ้า อันนี้ก็มีแค่เล่มจ้า คันนี้ร้อยยี่สิบห้าหนึ่งสี่ห้าครับผมคันนี้ฟิตใหม่เด้อครับผม ครับ ถ้าบิดไม่ร้อยไม่เอาตังค์จ้า <laughs> ลูกห้าสิบเจ็ด วาล์วเดิมจ้ะ เป็นเครื่องในเด้อคันนี้ เลขเครื่องไม่ตรงครับผมเพราะว่าวัยรุ่นยกเครื่องในมาใส่เลยจ้ะ ก็เลยหาเครื่องเดิมไม่เห็น เลยไม่ได้หมายเลขมันจ้ะเล่มมี อ่าครับผมคันนี้ เก้าพันห้าร้อย ครับผมพี่น้อง เก้าพันห้าร้อย ภาษีหกเจ็ดมีแค่หน้าเล่มเด้อ คนเฒ่าหาเล่มไม่เจอจ้าเดิมๆจ้ะพร้อมใช้งานอยู่จ้ะ เครื่องมีดังโซ่จ้ะโซ่ลาวลิ้น อ่า แล้วก็ Speed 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 ครับผม Speed ร้อยยี่สิบซีซี คือฝุ่นมันหลายหน่อยเด้อจ้ะผมถนนยังไม่เซ็ตดีจ้ะจอดไว้กับฝุ่นหลาย คันนี้ชุดสีเดิมครับผมแต่ว่ารถเก็บงานใหม่แล้ว เอ่อ FC พอดีซื้อสามคันเนาะก็เลยฝากขายสักสองคันพอดีก็ซื้อไปหลายคันเกินครับ จ้ะเผื่อมีพี่น้องสนใจอยากได้เด้อ เครื่องได้อยู่ครับดีอยู่อ่าแล้วก็เอกสารครบ ขาดเกินต้องจดใหม่เด้อ รถสมบูรณ์อยู่ครับผมเต็มทุกทุกชิ้นครับผม อันนี้หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับผม อ่า FC ขอหมื่นเอสอ่าผมขอห้าร้อยจ้า หมื่นเอสกระทุนแกครับผมแกก็ไม่ได้บอกผ่านครับผม อ่ะแล้วก็ Sonic ครับผม นี่เด้อ Sonic เล่มป้าย อ่า จ้ะ คันนี้เครื่องดีเด้อครับผม ฟิตใหม่เบิกใหม่จ้ะ อันนี้เก้าพันห้า ตอนขายวันแรกผมขายเจ็ดพันเก้าที่ไปแปดพันแล้วครับผมทำเครื่องให้เพิ่มใหม่ครับผม แต่ว่าภายนอกตามสภาพเด้อรถยังไม่ไม่ไม่สวยครับผม แต่ว่าก็ทรงมันได้อยู่เป็นตัวใหม่แท้เด้อครับผมกุญแจบน กุญแจบน จ้ะตามสภาพครับผมเครื่องดีครับผม เบิกเสือใหม่แคมใหม่กระเดื่องอะไรใหม่จ้ะใส่แล้วก็ใส่คาบูแดดตอนนั้นเป็นเป็นคาบูเอ็นโปร ใหญ่เกินจ้ะ ท่อใหม่ล้อใหม่เด้อครับผมคันนี้ โอเค เผื่อชอบเผื่อสนใจก็แจ้งมาได้ถามมาได้จ้า พอได้อยู่ คันนี้ Honda Wing เด้อครับผมเอามาฉีดน้ำให้หน่อยนึงจอดนานแล้ว รถสวยอยู่เด้อครับโครงอะไรก็รอยทำสีรถยนต์ สามพันห้าเด้อพี่น้อง ล้อสิบเจ็ดยางเบลอเฮิมเทิมเลยครับ เนี่ยคันนี้ผมผมอาจจะทำไม่ได้ทำสักที คอคอขบูหาคอขบูใส่หาขบูดีๆใส่ตรงรุ่นหรือว่าเปลี่ยนตะคอก็น่าจะใช้ได้แล้วครับผม ทรงมันได้อยู่จ้ะ ไม่มีเหลี่ยมเด้อครับแล้วนี่เหลี่ยมของคันนุ่นเด้อ อันนี้โชค เค อาร์ สามพันห้า จ้ะแต่อะไรกันน่าจะคุ้มแล้วนะครับโชค เค อาร์ ก็ ชุดล้อ เค อาร์ เนี่ย เผื่อสนใจเผื่อชอบอะไรก็ทักมาได้จ้า สามพันห้า ตามสภาพเด้อพี่น้อง โอเคโอเค แล้วก็เหลือไหนไหมเนาะ แถมนิด แถมนิดนึงแถมนิดนึง สแมัทเก็บงานให้ เอฟ ซี ละเด้อครับผม ขึ้นล้อโลใหม่ใส่ท่อใหม่เก็บงานหลายรายการอยู่จ้ะ ใส่ตะกงตะกร้าให้ใหม่อืม ทำเบรกให้อ่าขอบคุณที่ไว้ใจใช้บริการจ้า ฝากไอคอนอีกจักคันจ้าเครื่องนิ่มๆจะเล็มก็มีจ้ะ แถมฝุ่น ครับผมคันนี้หกพันเด้อครับผม แล้วก็แล้วก็สกูปปี้แถมฝุ่นนะจ๊ะสกูปปี้แถมฝุ่นสกูปปี้เจ็ดพันห้าครับผมตามสภาพครับผมเหลี่ยมมีอยู่ใต้เบาะเด้อรถยังไม่ได้ปรับสภาพสักทีเลยครับ แผ่นป้ายไม่มีนี่น่าจะลอยหายขาด โอเคอู้ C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  ห้าพันห้านะครับผม C เจ็ดสิบ สภาพก็เต็มดีอยู่ ครับผมแล้วก็ คันนี้ของ เอฟ ซี เดี๋ยวเดี๋ยวขอล่างขอบิวให้สักหน่อยก่อนเด้อครับมันเปื้อนหลาย แกก็บอกอยากขายเอาทุนคืนเจ้าของเดียวกัน เอฟ ซี เพื่อนซื้อไปสามคันนี่นี่คลิกอีกคันหนึ่งแล้วก็สปีดคันหนึ่ง พอดีแม่บ้านว่ามันมันเยอะเกินนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมล่างบิวให้สวยๆจักหน่อยก่อนครับผม จะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังจากคันนี้ โอเคโอเค จะไปเร็วๆหน่อยเด้อจ้ะพอดีถ้าสนใจคันไหนก็ วิดีโอคอลดูซ้ำก็ได้จ้า เปิดกล้องเปิดโฟน คุยกันได้พี่น้อง รถพ่วงเด้อพี่น้อง สามพันครับผม โอเค แล้วก็ ฟีโน่ FC ปิดให้เลยเด้อครับฟีโน่เหลืองแล้วก็สเฟสอ่าเฟสลองไล่ขบูแล้วลอยเขาใส่ขบูเวฟมามันมันไม่ค่อย work จ้ะ เร่งไม่สุดจ้ะ เดี๋ยวเก็บงานผมสั่งขบูเดิมมาแล้วเด้อครับผมมันมันจะ match กว่าจ้ะทางขบูอะไรมันจะดีกว่า ประมาณนี้ครับผมหาใส่พ่วงไปนาไปมูลวานแหกระบูเดิมลูกหนึ่งสี่ร้อยกว่าบาทจ้ะ ใส่พ่วงไปนาไปมูลวันแหใส่พ่วงข้างนะพี่น้องพอได้ใช้งานนะครับผม อ่ะวันนี้ก็ มาลาพี่ลาน้องประมาณนี้ครับผม ถ้าเผื่อมีอันไหน พอได้มีรถใหม่ๆยังไงก็จะมา นำเสนอพี่ๆน้องๆใหม่เด้อครับผมวันนี้ก็ ค่ำแล้วจะได้ขอตัวขอลาพี่น้องจักหน่อยครับผม ขอบคุณพี่น้องที่ดูที่ชมที่ ติชม ครับผมขอบคุณมากครับผม ช่างหนุ่มครับสวัสดีจ้า